สวัสดี FC ที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาจะพามาเบิ่งผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ เฮาบ่รู้คือกันนะครับว่าชื่อว่าจั่งใดนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ผู้ใดฮู้จักฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้นำนะครับ ซึ่งเฮาลองซิมเบิ่งแล้วนะครับ รสชาติมันจะส้มนะครับ เปรี้ยวอมหวาน ขมนิดนึงนะครับ รสชาติคือกันกับองุ่นอ่อนนะครับ เปรี้ยวๆ แบบนั้นเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ลักษณะของใบจะคล้ายๆ ใบมะสังนะครับ ใบจะเป็นแฉก ลำต้นก็เป็นพุ่มนะครับ ต้นก็สูงใหญ่อยู่นะครับ อันนี้มันคือมันเลื้อยไปตามพื้นดินนะครับ ลำต้นก็สูงประมาณเกือบ 3 เมตรนะครับ บ้านผู้ใดมีก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนำนะครับ ว่ามันเอิ้นว่าจั่งใดนะครับ เป็นผลไม้ป่าอยู่ทางภาคอีสานบ้านของวิทย์ ภูดินนะครับ พี่น้อง เฮาจะให้เบิ่งใกล้ๆ นะครับ เฮาลองซิมเบิ่งนะครับ พี่น้อง มันเปรี้ยวนะครับ ส้มบักคักเลยนะครับ ส้ม แล้วก็มีรสฝาด รสขมนิดนึงนะครับ บ่กล้ากินหลายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ่งลักษณะต้นกิ่งก้านใบของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง บ้านผู้ใดมีอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกให้นำนะครับ มาเบิ่งใบ ลักษณะของใบ ครับ เฮาก็จะขอลาคลิปนี้แค่เพียงแค่นี้เนาะครับ ฝากเอฟซีที่เบิ่งคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจช่องของวิทย์ ภูดินนำนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ ว่ามันชื่อว่าอิหยังนะครับ เพื่อจะได้เป็นความรู้ดีๆ เพื่อสาธารณชนคนรุ่นหลังจะได้รู้จักกันนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ